กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะกราบคุณแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตามาโดยตลอดเจ้าค่ะโดยเฉพาะในครั้งนี้ที่ได้มาเจ้าค่ะแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ได้สนทนาธรรมเจ้าค่ะได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือแป๊บเดียวก็เผลอเป็นผู้หมกมุ่นนะเจ้าค่ะ แล้ว ความไม่มีมันก็ไม่มีปรากฏให้เห็นนะคะว่ามันมีแต่มันไม่มีจริงๆอ่ะเจ้าค่ะ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ได้แต่กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งคำสอนใดๆขององค์หลวงตาของอาจารย์ทุกๆท่านของกัลยาณมิตรทุกคน รวมถึงธรรมชาติอ่ะเจ้าค่ะถ้าไม่มีองค์หลวงตา ก็คงจะไม่ได้เข้าใจจริงๆก็ไม่มีผู้ที่เข้าใจอ่ะเจ้าค่ะ ปุ๊กแค่จะเผื่อมีอะไรที่ยังประมาทเพราะว่า จะบอกว่าเดือนหน้าแต่ก็ไม่มีความรู้สึกว่า ห่างจากองค์หลวงตาหรือพุทธะเลย แต่ก็ไม่อยากประมาทเจ้าค่ะแล้วก็ได้ถวายตัวเป็นลูกของพระพุทธเจ้าไปแล้ว ก็ไม่อยากจะ เชื่อมั่นในทิฏฐิมานะของตัวเองเจ้าค่ะเพราะจริงๆมันก็ไม่เคยมีเป็นของเรามาแต่ก่อน มันแค่ลืมไปมันแค่ไม่รู้ เพื่อหลวงตามีอะไรชี้แนะเพิ่มเติมเจ้าค่ะ
คือโยมปุ๊กเนี่ยก็ ศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธานิพพานศรัทธาหลวงตา เกินร้อยศรัทธาเต็มที่ไม่มีเงื่อนไขศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในนิพพาน แล้วก็ทำถึงใจบ่อยๆร้องไห้บ่อยๆเจือกไม่ใช่ว่า ไม่อยากพูดนี้ไปขอโทษขอโทษเดี๋ยวใครจะเป็นมโนโดมิโนมันเดี๋ยวใครว่าทำถึงใจต้องพากันร้องไห้ก็ไม่ใช่นะคือหมายถึงว่าเฉพาะโยมปุ๊กเนี่ยมัน ทำถึงใจร้องไห้บ่อยๆเฉพาะตัวนะเป็นเฉพาะตัวไปดีกว่าเดี๋ยวคนจะมโนพร้อมๆกัน นี่ก็ ตอนนี้ก็ ที่เหลือก็คือ ไอ้ตัวที่คอยจะร้องไห้อยู่ข้างในเนี่ย ไอ้ตัวนั้นน่ะอย่าพูดว่าไอ้ตัวที่มันคอยร้องไห้อยู่ข้างใน ทำเจือกถึงใจแล้วมันก็ ไอ้ตัวที่มันถึงใจถึงใจเราถึงใจเราถึงใจเราเนี่ยตัวนี้มาให้เห็น ไอ้ตัวนี้เห็นมันเป็นสังขารเกิดดับ ให้เห็นว่าสังขารเกิดดับนั้นมันไปติดอยู่แค่มันไปตันอยู่แค่ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ธรรมะถึงใจเราเหลือเกินถึงใจเราศรัทธาหลวงตาศรัทธาพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยศรัทธาพระนิพพาน มันถึงใจเราพุทธเจ้าถึงใจเราพระธรรมถึงใจเราพระอริยสงฆ์ถึงใจเราพระแม่ครูอาจารย์ถึงใจเราพระนิพพานถึงใจเรา มันถึงใจเรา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 เนี่ยถึงใจเราถึงใจเราไอ้ตรงเห็นว่าถึงใจเราถึงใจเราถึงใจเราเห็นว่ามันเป็นสังขารเกิดดับนะเนี่ย มันต้องพ้นอันนี้ไปอีกอ่ะไม่ตันแค่นี้ไม่มีคนเลยไปนะคือสิ้นยึดถือตรงนี้ว่าเป็นใจเราใจของเราถึงใจเรา เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ แล้วมันก็เกิดอวิชชาขึ้นมาว่าจะไม่อยากผลักไสในการที่จะเป็นผู้ร้องไห้อะเจ้าค่ะหลวงตา
ก็ไม่ได้ห้ามที่จะไม่ให้ร้องไห้ต่อไปนะ <laughs> ก็คือได้แต่ไปถึงว่าต้องเห็นว่าไอ้ผู้ร้องไห้เนี่ยมันคือสังขารเกิดดับเป็นสิ่งปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะ
จ้ะ ว่าไง
แล้วก็ กราบ แม่ชีกัลยาณมิตรทุกท่านด้วยเจ้าค่ะ กราบวันนี้หนูจะกราบแล้วค่ะองค์หลวงตา ขอโอกาสองค์หลวงตาชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ก็อะไรเราก็มีเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงตานิพพานไปไว้ที่ใจ
ค่ะ
ใจเป็นพระนิพพานใจเป็นพระพุทธใจเป็นพระธรรมใจเป็นพระสงฆ์ใจเป็นหลวงตา
เจ้าค่ะ
ใจเป็นพระนิพพาน
เจ้าค่ะ
เอาไปไว้ที่ใจระลึกไว้ที่ใจ
เจ้าค่ะ
สติตั้งอยู่ที่ใจรู้อยู่ที่ใจ เนี่ยระลึกถึงพุทธเจ้าไว้ที่ใจระลึกถึงพระธรรมไว้ใจถึงพระอริยสงฆ์ไว้ที่ใจถึงตาใจถึงพระนิพพานที่ใจ
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะหลวงตา
อย่าให้ขาดอย่าให้ห่างหายนะ
เจ้าค่ะองค์หลวงตา
ติดขัดอะไรก็ไปอธิษฐานเอานะ
เจ้าค่ะโยมเข็ดแล้วเจ้าค่ะองค์หลวงตา
มาสาธุสาธุถ้ามันห่างนะ ใจห่างพระพุทธเจ้าห่างพระธรรมห่างพระอริยสงฆ์ห่างหลวงตาห่างพระนิพพานห่างพระสัทธรรมแล้วมันทุกข์นะ
เจ้าค่ะ
มันทุกข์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 จริงๆอ่ะ
กราบขอบพระคุณคุณหมอก๊อฟ แล้วก็ พอดีคุณป้าไม่เอ่ยชื่อนะคะแต่หนูอยากขอบพระคุณท่านนะเจ้าค่ะองค์หลวงตา คุณป้ากุลช่วยชี้แนะแล้วก็คุณหมอก๊อฟและแม่โป๊ด้วยเจ้าค่ะ แต่คุณป้ากุลบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อนะคะป้ากุลไม่อยากไปนั่งข้างหน้าองค์หลวงตาเจ้าค่ะ แต่หนูผิดคำพูดค่ะ กราบขอขมาพระคุณด้วยเจ้าค่ะ
จ้าจ้า ดีแล้วอย่าให้ห่างนะ อย่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ให้พระพุทธเจ้าที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมเจ้าก็อยู่ที่ใจพระสังฆเจ้าก็อยู่ที่ใจหลวงตาก็อยู่ที่ใจพระนิพพานก็อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่พุทธธรรมสถานปัจจคีรี ไม่ได้ไปอยู่ที่วัดโน้นวัดนี้ไม่ไปอยู่ที่วัดไหนไม่อยู่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนไม่ได้อยู่ที่ตัวพระพุทธเจ้าตัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ ท่านเป็นพุทธะเป็นพุทโธ พุทโธพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้รู้แจ้งแล้วว่า ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของเราที่แท้จริง ท่านรู้แจ้งแล้ว แล้วก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้แจ้งผู้ตื่นตื่นจากความหลงความหลับไหลมายาวนานที่เป็นอวิชชาเหมือนกับผู้ที่หลับไหลยาวนานผู้ที่หลงมายาวนานเป็นผู้ที่ตื่นแล้ว เราหลับมานานมากเหลือเกินบัดนี้เราตื่นแล้วตื่นจากความหลงแล้ว เมื่อเราตื่นสักคนหนึ่งผู้อื่นก็จะ รู้ตื่น รู้เบิกบานได้ เนี่ยที่พระเจ้าตรัสไว้ในหนังเจ้ามหาศาสดาโลก
ครับนมัสการหลวงตาครับ วันนี้ผมได้มากราบหลวงตาเป็นครั้งแรกครับตี รุ่นพี่พี่เทวันได้แนะนำให้มาครับ ก็จะขอ
ไปทหารเรือด้วยกันป่ะ
ใช่ครับ
ว่าไง
ขออนุญาตหลวงตาชี้แนะแนวทาง
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะ
ชื่อบอยครับ ชื่อบอยครับ
บอย
ครับ
ก็ดีอยู่แล้วไม่มีอะไรอ่ะไปปฏิบัติมาแล้วเหรอ
ครับก็ทำดำเนินไปอย่างนี้เรื่อยๆถูกแล้วนะครับ
บอย เหมือนยังไม่สิ้นสงสัย ถึงว่าจะปฏิบัติอยู่ก็ยังไม่สิ้นสงสัยที่สงสัยหาหนทางพระนิพพานยังเอาตัวเราไปหาหนทางพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ใจ ไร้คนหาไร้ตัวตนนั่นแหละ
ครับ
เนาะมันยังเอาตัวไปสงสัยไปหา ถ้าเอาตัวเราไปหามันก็ยังหลงอยู่เนาะ
ครับ
แต่เคยปฏิบัติมาแล้วเนี่ยทุกอย่าง มันก็มีมาหมดแล้ว เหมือนกับใจก็เป็นพระ แล้วคงเป็นพระมาหลายชาติ คงจะน่าจะ <laughs> แล้วก็ ในชาตินี้ก็ปฏิบัติแบบเป็นพระอีกอะ แต่ยังหานะ ยังเอาตัวไปหาเป็นนิพพานถ้าตัวไปหานิพพานมันก็ยังหลงอยู่ มันต้องรู้ว่านิพพานอยู่ที่ใจ ใจที่ไม่มีตัวตน
ครับขอบพระคุณครับหลวงตา